ผิดค่ะ
สงสัยจะไม่
มา
รู้สึกผิด
ไม่เป็นไรเลย อ่ะพี่ฉอดคะรางวัลนี้
ค่ะ
ชื่อรางวัลอะไร
ชื่อรางวัลคือ Great Woman Leader Award ค่ะ
อ่า
สมกับรางวัลมาก
นี่แหละนี่แหละ ไม่ค่อยดีนะ
ดูยิ่งใหญ่
เออ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เวลาได้รางวัลก็ต้องยินดีเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะยิ่ง ก็เป็นรางวัลที่แบบ ดู ทรงคุณค่า ก็คงจะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากทำอะไรที่ดีๆต่อไปนะคะ เพราะว่า ก็ทำอะไรมาเยอะแล้วเนาะ อายุอานามก็มากแล้วไปไหนมาไหนคนก็ชอบถามว่า เมื่อไหร่จะเลิกทำงานสักที <laughs> ก็ยังตั้งใจจะไม่เลิกอะค่ะ ยังมีความสุขที่จะทำงาน แล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขอยู่
มันเป็นอีกหนึ่งรางวัลเกี่ยวกับผู้หญิง
ค่ะ
ในฐานะ
คือบังเอิญโดยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรกับเรื่องของการแบ่งแยกเพศเท่าไหร่เนาะปกติตัวเองก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเท่าไหร่ แล้วก็ที่ผ่านมาต้องบอกว่าการเดินทางมาก็ไม่ได้ มีปัญหาใด ๆ อันเกิดจากความเป็นผู้หญิงของเรา ก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงความเท่าเทียมกันมาโดยตลอดนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ในนามของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดีใจนะคะที่มีคนเห็นคุณค่าแล้วก็ให้รางวัล
เมื่อกี้พี่ฉอดพูดว่าเคยมีคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่เราจะหยุดเมื่อไหร่เราจะเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
คงเป็นช่วงวัยเนอะพอถึงวัยหนึ่งก็มักจะมีคนเจอหน้าไม่รู้ถามอะไรเขาจะถามว่า แล้วพี่ทำเยอะไงคะคือพี่ก็ว่าพี่ก็ทำเยอะเกินไปเนาะทำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นปกติที่เจอคนแล้วชอบถามว่าแบบ พี่จะทำไปถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งใจตอบมากเลยค่ะ ว่าจะทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่มีความสุขแล้วก็จะเลิกเอง
พี่ฉอดก็ตอบเข้าไปแบบนี้เหมือนกัน
ตอบค่ะตอบแบบนี้
แล้วเขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ขำ <laughs> เขาก็ขำคือความ <coughs> รู้สึกส่วนตัวค่ะ จะรู้สึกว่าขอโทษนะคะ
ค่ะ
<coughs> วันนี้ตากแดดมาอย่างแบบ ความรู้สึกส่วนตัวคือไม่ชอบที่จะคิดว่าเมื่อไหร่จะเกษียณ เพราะถ้าบอกว่าอีก3 ปีจะเกษียณเนี่ยมันหมายความถึงว่าเรากำลังจะทำงานเพื่อรอวันนั้น ก็เลยไม่ตั้งละกันว่าเป็นวันไหน ก็จะทำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าแบบสังขารไม่ได้แล้ว หรือไม่สนุกแล้วไม่มีความสุขแล้วก็ค่อยเลิกละกัน
แต่บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ การทำงานในทุกๆวันมันจะเหนื่อยมันจะอยากท้ออยากหยุดอยากพักอะไรเงี้ยแล้วพี่ฉอดมี การแบบผลักดันตัวเองยังไงอะ
คือทำงานแล้วเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ เหนื่อยก็พักเรื่องธรรมดา เจอปัญหาก็แก้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบังเอิญมั้งคะว่างานของพี่มันเป็นงานที่ทำให้คนอื่นมีความสุข นั้นเวลาที่เราทำอะไรลงไปแล้วมีคนบอกว่าดีจังเลยชอบจังเลยสนุกจังเลยมีความสุขจังเลย มันก็เลยทำให้เรามีพลังมันเป็นพลังที่ตีโต้กันไปมา แล้วพอเราได้รับพลังอันนั้น เราก็อยากทำต่อไปให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
มีไหมคะมีคนมาปรึกษาเรื่องนี้ไหมคะว่าเอ้ยหมดไฟจังหมดพลังจังอะไรเงี้ย
เยอะค่ะเยอะ เพราะทุกวันนี้ก็พี่ก็เดินสายไปคุยกับผู้คนมากมายเนาะโดยเฉพาะเด็กๆอะนะคะ ตอนนี้ก็ มีพี่อ้อยพี่ฉอด on tour ไปตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัย ไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเราเลยค่ะ เด็กๆบางทีเขาก็หมดไฟเขาก็รู้สึกว่าไม่มีกำลังใจไปต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยไป เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดพี่ว่า mindset สำคัญ งั้นบางทีเราก็คุยกันถึงเรื่องของ mindset ว่าคนเราอยู่ที่วิธีคิดนะคะ ถ้าวิธีคิดของเราคือเรายังไปต่อได้เราก็จะไปต่อได้ แต่ถ้าวิธีคิดของเราวันไหนที่แบบ เราไม่ไหวแล้วเราต้องหยุดมันก็ต้องหยุด
มีเรื่องมีบอกไหมคะว่าบอกวิธีคิดที่แบบภาพรวมๆนะคะว่าแบบเออทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทริค
มันก็มีหลาย ๆ อย่างค่ะที่เราจะใช้คุยกันนะเวลาที่เราจะเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดกัน เช่น ให้เราคิดไปเลยว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลงอะทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้หมด วันนี้เบื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย วันนี้เซ็งพรุ่งนี้ก็หาย วันนี้เศร้าพรุ่งนี้ก็หาย วันนี้มีความสุขก็อย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติของวิธีคิด ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายเข้า
ตอนนี้ก็คือ พี่ขวัญก็คือทำงานทุกวันและบินเก่ง
ค่ะ บินไปกับลูกๆค่ะ
บินเก่งมาก
คือก็ดันไปสัญญากับพวกมันไว้ว่าจะไปด้วย
อืม
บางทีบางประเทศไม่น่าไปเลย เช่น ล่าสุดไปบราซิล
เออเป็นยังไงบ้างคะ
นั่งเครื่องไปเกือบ30 ชั่วโมง เพื่อไปโชว์
แล้ว
แล้วก็กลับ
อ๋อ
ก็ไปค่ะ ก็สัญญาต้องเป็นสัญญา พี่เบิร์ตบอกไว้
ก็ยังคงต้องไปทุกที่
ก็ ตอนนี้ชักจะเริ่มแบบ มันลูกมันเยอะไงคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้จากเดิมมัน12คนไปที่เดียวเราก็ไปได้ แต่ตอนนี้ลูกเขาเริ่มแยกกัน
อืม
ภูพาเวลไปนี้สายลับพลไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่ก็จะแยกตัวไม่ไหว แล้วตอนนี้ก็จะมี น้องผู้หญิงอีก2คน ค่ะ ก็เลย แยกเดินสายกันไป ไปทุกที่ไม่ได้ไม่ไหวแวบไม่ไหว
กลัวลูกน้อยใจไหมคะ
อะไรนะคะ
กลัวลูกน้อยใจไหมคะแม่ไม่ไปด้วย
ก็ต้องคุยกันแหละค่ะว่าไม่ไหวจริงๆ
บ่นเก่งเหมือนกันนะคะเออเขาก็บ่นนะคะเออแม่แบบกลัวแม่ไม่รัก
ไม่ไหวจริงๆ ทุกวันนี้ก็นะชีวิตนี้ก็เพื่อพวกแกมากแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นอันทำอะไรของตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ก็
แต่ว่าคือถึงจะเดินสายไปแบบทัวร์แบบเนี้ยแต่ก็ต้องเตรียมโปรเจกต์
ใช่ค่ะใช่งานอื่นก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าให้หยุดได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไปก็ตามก็ยังต้องตรวจบทบนเครื่องบิน หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่
ทำงานทุกที่เลยจริง
ค่ะ
ใช่ทำงานได้ทุกที่ทุกวันนี้ดีมากเทคโนโลยีมันช่วยทำให้เราทำงานได้ทุกที่ได้
พี่ชอตมีเคยมีวันหยุดไหม
ไม่ช่วงหลังนี้ไม่ได้หยุดเลย
อืม
ค่ะ
ไม่ได้หยุดมานานแบบไม่มีวันที่แบบวันหยุดเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว จะไม่ได้แล้ว
แล้ว
ทุกวันคือการทำงาน
จะไม่ได้แล้ว
พักผ่อน
ค่ะแต่บังเอิญอย่างที่บอกค่ะงานพี่มันไม่ได้ มันเป็นงานที่ทำแล้วมันมี feedback กลับมาสมมติว่าเรากำลังทำละครอยู่เราตรวจบทเราแก้บททำ เรารู้ว่าเดี๋ยวพอละครมันออกไปแล้วคนเขาจะมีความสุขเขาจะสนุกกับมันอย่างเงี้ยเราก็จะมีกำลังใจในการแบบที่จะทำงาน
พี่ขอถามนิดนึงคือตอนเนี้ยมันเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าวงการละครวงการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบซบเซามันแบบ
ค่ะ
จะไปต่อไม่ได้ดารามันตกงานอะไรอย่างเงี้ยในฐานะของคนเป็นผู้จัด
งานยังเยอะเลย แต่ขิงขิงขิง อยู่ๆก็ขิงซะงั้น พี่ยังมีงานเยอะอยู่ค่ะยังทำไม่ไหวอยู่ไม่พี่ก็เลยรู้สึกอยู่ว่าเอาจริงๆนะคะคือ มันเป็นจังหวะเนาะช่วงเวลาที่มันมีขึ้นมีลงอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นให้เป็นกับจังหวะนั้นก็แล้วกันแต่ว่าถ้าตราบใดก็ตามที่เรายังตั้งใจทำงานให้มันดีอยู่อะพี่ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอะเราก็จะอยู่ได้คือมันจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ข้างนอกเนาะเราก็เลยต้องควบคุมที่ตัวเราเองหรืองานของเราเองให้มันดีเอาไว้ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะยังไปต่อได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
อินเสิร์ตแล้วแยก
ขอบคุณนะคะ